ในเวลาเก้านาฬิกาสิบสองนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธท่านได้จาริกธุดงค์ ถึงโรงเรียนบ้านห้วยทรายอำเภอ เอ่อโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับผม สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุ ครับ อ่ะนี่ ใหญ่ <laughs> อ่ะนี่ อ่าเขาให้เป็นแผนกแจกนมเด็กๆแล้วนะครับนี่เออ <laughs> เป็นแผนกแจกนมเด็กๆครับผม